คันนี้ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้น ใหม่ๆกันไปเลย หลังนั่งสบายกว้างขวาง ถ้าใครอยากนอนนอนได้เลย สวยครบจบที่ Ae Autocar สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลอ้ำนะครับ กับ Ae Autocar สาขาพานทอง วันนี้เราอยู่กับ D-Max All New D-Max นะครับผมตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ สภาพใหม่ๆ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ล้อแม็กเวลยางแก้มเตี้ยเต็มซุ้มล้อ จัดทรงหล่อๆ ให้ลูกค้ากันไปเลยทีเดียว ลายนี้ไม่ชอบเราเปลี่ยนลายใหม่ให้ ภายในสภาพใหม่ป้ายแดง รถคันนี้ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้น ใหม่ๆกันไปเลย หลังนั่งสบายกว้างขวาง ถ้าใครอยากนอนนอนได้เลย ออกรถกับเราวันนี้ เริ่มต้นเพียง หก บาท รับประกันนานสูงสุด หก ปี หกหมื่น กิโลเมตร
ว้าว
ฟรีประกันพรบทะเบียนค่าโอน นึกถึงรถมือสอง อย่าลืมเรา Ae Autocar พร้อมยินดีให้บริการทุกกรณี มีรถสวยๆให้ชมทุกคัน มีให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน บ๊ายบาย